ครับสวัสดีครับเยาวชนทุกท่าน พ่อขอแนะนำตัวคุณพ่อชื่อคุณพ่อไพศาลเต็มอรุณรุ้งเป็นเจ้าวาดวัดน้ำมนต์ไมเคิลการิกอยเชียงดาว ได้รับ หน้าที่จากพระสังฆราชให้ทำหน้าที่ ในฝ่ายศาสนสัมพันธ์ของสังฆมณฑลเชียงใหม่ แล้วก็ร่วมกับเอกภาพคริสตชนของสังฆมณฑลเชียงใหม่ด้วย เวลาเดียวกันให้พ่อทำงานด้านฝ่าย ฝ่ายการศึกษาของสังฆมณฑลเชียงใหม่ด้วยซึ่งได้เห็นว่า ประสบการณ์ต่างๆของความเป็นพระสงฆ์จะต้องมีรากฐานอยู่บนการเตรียมตัวมาตลอดจึงอยากจะให้เยาวชนได้รู้ว่า เราที่เป็นพระสงฆ์นั้น โดยเฉพาะการเรียนที่การเตรียมตัวเป็นพระสงฆ์ต้องมี พื้นฐานอยู่บน ความเป็นคริสตชนที่ มีความมั่นคงในความเชื่อเป็นการเติบโตจนถึงได้เป็น พระสงฆ์นั้นจะต้องได้รับการอบรมตามรูปแบบของพระศาสนจักรคาทอลิกทั่วโลกเลย ดังนั้นจึงอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ว่าเรา ที่ถูกเตรียมมานี่แหละ เมื่อถึงเวลาเราจะกลับไปทำงานในภาคพื้นต่างๆของท้องถิ่นตามสังฆมณฑลนั้นด้วยภายใต้บริบทที่อยู่ โดยภายใต้การนำของพระศาสนจักรคาทอลิกซึ่งเรายังมีเพื่อนพี่น้องที่มีความเชื่อในความเป็นคริสตชนที่ต่างนิกาย เราจึง อยากจะให้เราได้รู้รู้ว่าเราสามารถ ทำงานร่วมกันแล้วก็สามารถแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆที่เรา เตรียมตัวมานี้ให้เข้าถึง จิตอารมณ์แท้จริงของพระวรสารซึ่งเป็นการประกาศพระคริสตเจ้าในความหลากหลายของความเป็นคริสตชนก็ตามแต่เป็นมีความเป็นหนึ่งเดียวในความเชื่อในพระเป็นเจ้าเสมอ ขอให้พวกเราได้รับฟังและก็ได้เข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของเราที่เป็นผู้นำที่ถูกเตรียมมาและก็เป็นผู้นำที่จะต้องเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ ครับส่วนตัวพ่อเป็นชนเผ่าปากยอหรือว่ากะเหรี่ยง พ่ออยากจะให้เยาวชนทุกคนได้รับทราบว่า ภายใต้การพัฒนาความเชื่อหรือว่าการเติบโตด้านวิธีการต่างๆอยู่บนพื้นฐานของธรรมชาติ พอคิดถึงว่าแต่ละยุคสมัยของเรานั้นเรามองข้ามธรรมชาติไป พ่อเป็นชนเผ่าปากยอ พื้นฐานชีวิตของชนเผ่าปากยอคือ มีความผูกพันกับธรรมชาติ มีความผูกพันกับสังคม และมีความผูกพันกับสิ่งสูงสุดซึ่งปากยอต้องรักษาไว้ ในธรรมชาติของปากยอเนี่ยทำให้เรามีความ เชื่อความศรัทธาในพระเป็นเจ้าตามรูปแบบคาทอลิกแล้วเราสามารถเจริญชีวิตและก้าวหน้าโดยที่ไม่ทำลายธรรมชาติของเราซึ่งเรามั่นใจว่าธรรมชาติความเป็นชนเผ่าปากยอเนี่ยพระเจ้าทรงสร้างมาตั้งแต่ เริ่มเริ่มแรกเหมือนกันว่าทุกอย่างมาดีหมด ฉะนั้นทุกคนในโลกนี้ไม่ว่าอยู่เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ไหน มีล้วนแต่เป็น คนดีหมด ตามรูปแบบที่พระเป็นเจ้าสร้างมา จึงอยากจะให้เราเข้าใจพื้นฐานสำคัญนี้ว่าความเป็นชนเผ่าปากยอนี่แหละ เรา ต้องรู้จักตัวเองให้มากที่สุด และก็ภาคภูมิใจว่าเราเป็นสิ่งสร้างที่สวยงาม นั้นเมื่อการเตรียมตัวในความเป็น พระสงฆ์ของพ่อนี่แหละ พ่อได้กลับไปทบทวนแล้วก็เรียนรู้ความเป็นชนเผ่าจนเข้าใจลึกซึ้งตามธรรมชาติของพี่น้องชนเผ่าปากยอแล้วทำให้พ่อมีความมั่นใจว่าเมื่อเราภูมิใจในความเป็นปากยอแล้วเห็นความสวยงามของความเป็นปากยอเรามองเห็นเพื่อพี่น้อง ที่ อยู่ชนเผ่าอื่นหรือว่าชาติอื่นด้วยความสวยงาม อันนั้นเป็นพื้นฐานสำคัญมากนี่สำหรับธรรมชาติของเรา และประการที่สอง พื้นฐานสำคัญคือการเตรียมตัวใน ในบ้านเนน ในสามเณราลัย พระศาสนจักรภายใต้การนำทางของพระสันตะปาปา พระสันตะปาปาได้วางรากฐานให้เห็นว่าเป็นความจำเป็นที่ เราคริสตชนต้องกลับมาฟื้นสายสัมพันธ์ที่ดีของ บรรดาคริสตชนทั่วโลกไม่ว่ากลุ่มไหน พระศาสนจักร มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน เรา มองเห็นว่าทุกๆช่วงเวลาหนึ่งประมาณพันปีห้าร้อยปีจะมีการแยกตัวออกไปตามพระศาสนจักร นั่นเป็นการกระทำของมนุษย์ที่ มนุษย์อาจจะเป็น เหตุผลสำคัญในช่วงแต่ละยุคสมัย แต่พระศาสนจักรพยายามที่จะกลับมารื้อฟื้นสายสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะว่าทุกคนเชื่อในพระเป็นเจ้า รากฐานของทุกคนอยู่บนพระคัมภีร์ เมื่อทุกคนอ่านพระคัมภีร์แล้ว เท่ากับว่าทุกคนรู้จักพระเป็นเจ้า นั้นพระศาสนจักรจึง ให้เราที่เป็นพระสงฆ์นั้นเตรียมตัวมีหลักสูตรในการเรียนที่บ้านเนนเพื่อจะได้ มีวิธีการดูว่า พระศาสนจักรนั้นมีประวัติศาสตร์ยาวนาน เรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้ว เรียนรู้ว่าเหตุผลต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆทำให้พระศาสนจักรนั้น มีความแตกแยกกันไป แต่มาในยุคสมัยของเรา พระสันตะปาปา ได้พยายามเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเราในการรวบรวม บรรดาผู้นำของคริสตชนแต่ละกลุ่มนั้นมาสวดภาวนาร่วมกัน จึงเห็นว่าเป็นรูปธรรม และก็เป็นเห็นว่าแนวทางที่เราจะทำ ทำการเสวนา ของ ศาสนา พระศาสนาจักรในในในชีวิตของพวกเรานั้นภายใต้ความเชื่อเดียวกันนั้นต้องไม่ทำลายกันและกันแต่คงไว้ด้วยความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน จึงให้เห็นว่าการเตรียมตัวของเราพระสงฆ์คาทอลิกนั้นพยายาม ได้ ศึกษาทุกศาสนาแล้วศึกษาเป็นพิเศษสำหรับศาสนาคาทอลิก และภายใต้ของ ความหลากหลายของความเชื่อของ พระเจ้าในพระคริสตเจ้านี้แหละ ทำให้เราทุกคนนั้นได้วางรากฐานพร้อมที่จะออกไปในทำงานในสังคมและก็ทำงานร่วมกับเพื่อนพี่น้องในความเชื่อเดียวกัน จึงทำให้เห็นว่า พระศาสนจักรจนถึงทุกวันนี้ยืนยันถึงว่าการทำงาน ด้านเอกภาพคริสตชนนั้นสำคัญเพราะว่าเราประกาศพระเจ้าเหมือนกัน จึงอยากจะให้เยาวชนทุกคนนั้นได้เห็นว่าเราที่เป็นพระสงฆ์นั้น เราไม่มองข้าม ธรรมชาติของเราที่เราเป็นชนเผ่าของเรา และเวลาที่เรามีความเชื่อในพระเป็นเจ้าภายใต้ความเป็นพระสงฆ์คาทอลิกเราไม่ เราพัฒนาแล้วเราไม่มองข้ามว่าความเป็นชนเผ่าของเรานั้นสามารถพัฒนาไปจนถึงความเป็นพระสงฆ์แล้วบนรากฐานของความเชื่อคาทอลิกนั้นนะ ช่วยให้เรานั้น ได้ทำงานแล้วก็มองเห็นความสวยงามของความหลากหลายของความเชื่อของคริสตชนทุกกลุ่ม จึงทำให้เห็นว่าเวลาที่เรา ร่วมมือกันไปนั้น เป็นภาพที่สวยงามเมื่อคนมีความเชื่อนั้นกลับมาใช้กิจกรรมร่วมกัน จึงอยากจะให้เราเห็นว่าการเตรียมตัวของเราพระพระสงฆ์คาทอลิกนั้นอยากจะให้เยาวชนรุ่นใหม่ๆได้รู้ว่าตัวเองมาจากไหน และก็ตัวเองนั้นน่ะ มีความเชื่อที่ได้ถูกวางรากฐานจากกลุ่มคริสตชนกลุ่มไหนและก็ให้รักษาด้วยความซื่อสัตย์ไว้ แต่ต้องไม่เอาชนะกันหรือว่าต้องไม่ไปเปรียบเทียบกันหรือว่าต้องไม่ใช้โอกาสนั้นทำให้เราเป็นตัวอย่างไม่ดีในความเอาชนะกันและกันแต่ต้องให้เห็นว่าในความหลากหลายในความ วางรากฐานของแต่ละกลุ่มของความเชื่อนั้นช่วยให้เรานั้นอยู่ในสังคมแล้วเห็นความสวยงามของความหลากหลายแต่บนอยู่บนพื้นฐานความเชื่อในพระเป็นเจ้า การวางรากฐานของพระศาสนจักรโดยภายใต้ของสังคายนาวาติกันที่สอง ซึ่งได้เห็นว่าพระศาสนจักรต้องเปิดประตู ไปสู่โลกมนุษย์แล้วให้เปิดให้ว่า ให้เปิดรับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้แล้วก็ ใช้ ไตร่ตรองแล้วก็เรียนรู้แล้วก็จะมาฟื้นฟู พระศาสนจักรพร้อมๆกันนั้น พระสันตะปาปาแต่ละพระองค์นั้นได้ออกเอกสารแล้วก็เตรียม เตรียมตัวให้กับบรรดาผู้นำทั่วโลก เป็นพิเศษตัวพระองค์เองเราได้เห็นว่า ในยุคสมัยของพวกเราได้เห็นชัดเจนของพระสันตะปาปายอห์นที่สองจนถึงพระสันตะปาปาฟรังซิสองค์ปัจจุบัน ได้เห็นว่าใช้รูปแบบการภาวนาร่วมกัน ที่อาซิซีนั่นหมายถึงว่าฟื้นฟูความเป็นหนึ่งเดียวของเราคริสตชนทั่วโลก ในความหลากหลายพระสันตะปาปาเป็นตัวอย่างให้เรา ดังนั้น รูปแบบของพระศาสนจักรนั้นอยู่บนพื้นฐาน การเคารพและก็ให้เกียรติ นั้นตัวนี้สำคัญที่สุด เป็นหัวใจของการทำศาสนสัมพันธ์เลย การเคารพและก็ให้เกียรติกันได้เห็นว่า เราที่ ได้รับการวางรากฐานการศึกษาและก็การเตรียมตัวนั้นไม่ว่าจะไปอยู่ทุกภาคส่วนของโลก เราทำศาสนสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานของเคารพและก็ให้เกียรติ นั้นพ่ออยากจะให้เรากลับมาที่สังฆมณฑลเชียงใหม่ เรายอมรับว่าประวัติศาสตร์ของล้านนา งานแพร่ธรรมของพี่น้องโปรเตสแตนต์ ได้เติบโตก้าวหน้ารากฐานในประเทศไทยนั้นอยู่ตรงภาคที่หนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วได้เห็นว่าที่เชียงใหม่นี้ การแพร่ธรรมกับพี่น้องในภาคพื้นล้านนามีจนถึงกระจายไปถึงพี่น้องชนเผ่าต่างๆมากมาย ในอดีต บรรดามิชชันนารี ทั้งคาทอลิกกับ โปรเตสแตนต์ได้ใช้ เวลาทำการเสวนาและเรียนรู้กันระหว่าง บ้านเยซูอิตที่สวนเจริญ กับที่แมคเกอร์วลีของพี่น้องคริสตจักร นั้นเวลาที่พ่อกลับมาทำงานที่นี่พ่อพยายามให้อาจารย์ภักดีเนี่ยฟื้นประวัติศาสตร์เล่าให้กับพวกเรารุ่นใหม่ๆให้เห็นว่าการทำงานงานเอกภาพคริสตชนนั้น เรา สองกลุ่มนี้แหละเริ่มต้นระหว่างโบสถ์คริสตจักรหนึ่งกับ โบสถ์ภาคฤทัย นั้นบรรดา มิชชันนารีใช้กิจกรรมร่วมกันสลับสับเปลี่ยนกันไปมา กลายเป็นการเริ่มต้นที่ดี ซึ่งพ่อเวลาพ่อกลับมาดูแล้วว่าการทำศาสนสัมพันธ์ และเอกภาพคริสตชนที่เชียงใหม่กำลังโดดเด่นและก็สวยงาม มันถึงยุคสมัยของ พระคุณเจ้าวุฒิเลิศแห่ล้อมที่ทำงาน เป็นอุปสังฆราชและก็เป็นเจ้าวาดที่อาสนวิหารพระฤทัยพร้อมกับอาจารย์ภักดีและก็บรรดาหัวหน้า ตัวแทนของศาสนาแต่ละศาสนามารวมตัวกันและตั้งเป็นคณะกรรมการแล้วหลังจากนั้นได้เห็นว่าเป็น งานเอกศาสนสัมพันธ์และก็โดดเด่นขึ้นมาในเขตภาคเหนือของประเทศไทยและอาจจะเป็น โดดเด่นในประเทศไทยก็ได้ ซึ่งทำให้เห็นว่าทุกคนในคณะกรรมการได้ ให้เกียรติกันก็เคารพกัน ดังนั้นแสวงหา จุดร่วมด้วยกันและก็สงวนจุดต่าง ซึ่งต้องไม่แตะต้องจุดต่างนั้น และก็ใช้จุดร่วมนั้นให้เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกัน เราเป็นพิเศษสำหรับเราที่เป็นกลุ่มคริสตชนคาทอลิกกับคริสตจักร เราใช้กิจกรรมต่างๆที่ตั้งแต่อดีตมาทำการเสวนาและก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ นั้นเอกภาพคริสตชนเราได้เห็นว่าทุกวันนี้วิทยาลัยแสงธรรมกับของแมกกาวลี และก็มีกลุ่มลูเทอรันหลายๆที่ กลับมาทำศาสนา เอกภาพคริสตชนด้วยกันที่บ้านผู้หวานหรือว่าทางภาคกลาง แล้วสำหรับเราอยู่ทางภาคเหนือเราก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เป็นการเติบโต ค่อยๆเห็นว่า งานตัวนี้ต้องทำด้วยใจรัก และก็ต้องเรียนรู้และก็เปิดใจกว้างเลย นั้นจึงอยากจะให้เห็นว่างาน เอกภาพคริสตชนในภาคเหนือ เรากำลังกระจายไปถึงศาสนสัมพันธ์ระดับจังหวัดของของเชียงใหม่เลย นั้นเรามีคณะกรรมการ ซึ่งตรงนี้ผม พอได้เห็นว่า เราเยาวชนควรเรียนรู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ คนก่อนๆทำทำการเสวนาและก็ทำเอกภาพคริสตชนด้วยกันอยู่บนพื้นฐานของความเคารพและก็ให้เกียรติแสวงหาจุดร่วมและก็สงวนจุดต่าง ในความ ในความหลากหลายของศาสนา และก็ในความแตกต่างของการปกครอง เราใช้กิจกรรมและเราใช้ผู้นำของทุกศาสนามาเป็นตัวอย่างและก็มาจัดกิจกรรมร่วมกัน จึงได้เห็นว่าไม่ว่ากิจการใดๆก็ตาม แต่ละคนนั้นต้องออกจากตัวเอง และก็มองดูความสวยงามของกันและกัน เมื่อเราได้เห็นว่ากิจกรรมต่างๆในภาพรวมแล้วทำให้ เห็นว่ากิจกรรมนั้นแสดงออกถึงความเป็นหนึ่งเดียวของความหลากหลาย แล้วก็กลายเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ ทุกๆคนในการมองเห็นถึง ความเป็นล้านนาด้วย นั้นในล้านนาเนี่ย ทุกคนมาแล้วชื่นชม ทุกคนเห็นว่างานต่างๆที่ เขตภาคเหนือของประเทศไทยนั้น ได้ ทำกิจกรรมเหล่านี้ ทำให้เป็นตัวอย่าง และก็ทำให้เห็นว่าเกิดผล และก็เป็นแนวทางให้ คนรุ่นใหม่ๆเรียนรู้แล้วจะได้ศึกษาและก็พัฒนาต่อไป ครับกลับมายุคสมัยของพวกเรา พอได้เห็นว่าตลอดเวลาช่วงที่พระสันตะปาปาฟรังซิส ซึ่งดำรงตำแหน่งองค์ปัจจุบันนี่แหละ ได้ออกเอกสาร หลายฉบับ ที่ได้เห็นชัดก็คือลาวดาโตเซคือการรักษาธรรมชาติ และก็ เราได้เห็นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นต่างๆในโลกนี้เราได้เห็นว่าธรรมชาตินี้ผิดเพี้ยนไปมาก พระสันตะปาปาได้ดูเหมือนว่าพระเจ้าสอนเรามนุษย์นั้นผ่านทางผู้นำนั้นผู้นำจิตวิญญาณนะไม่ได้มีไว้เพื่อคาทอลิก กลุ่มเดียวแต่เพื่อโลกเลย นั้น ไม่ว่าทุกกลุ่มไหนหรือว่าการในทุกรัฐบาลไหนทุกประเทศไหนถ้าฟังผู้นำที่ พระเจ้าเผยออกมาให้เราได้รู้นั้นเป็นการเตรียมตัวแล้วดังนั้นเราไม่แปลกใจหรอกว่า วันหนึ่งเราจะเห็นว่า ออสเตรเลียไฟไหม้เกือบทั้งประเทศทั้งทวีป แล้วก็ที่ ที่ไฟไหม้ที่อเมซอนป่าอเมซอนซึ่งแต่ก่อนไม่เคยอันนี้ความสำคัญของโลกเนี่ย ทำไม พระสันตะปาปาออกเอกสารระดับโลกเพราะว่าทุกคนต้องใส่ใจ นั้นการใส่ใจนั่นหมายว่าธรรมชาติที่เป็นพื้นพื้นฐานของมนุษยชาตินั่นน่ะเป็นสิ่งที่พระเป็นเจ้า ให้กับเรามนุษย์นั้น เรา เราได้เห็นว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดมาจนถึงปีนี้ เราพบเจอการ ระบาดของ ไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม เราทั้งโลกเนี่ยต้องกลับมาอยู่นิ่งๆเว้นระยะห่าง เรากลับมาอยู่ที่ครอบครัว แล้วก็ ต้องไม่เดินทางมาก ในการฟื้นฟูตรงนี้ดูเหมือนว่าการอยู่นิ่งของเรามนุษย์นั้น กลายเป็น จุดเริ่มต้นเหมือนธรรมชาติของเราทุกๆที่ที่พระเป็นเจ้าสร้างมา นั้นความนิ่งของธรรมชาติป่าเขานะ กลายเป็นการฟื้นฟูความนิ่งของเรามนุษย์นั้นกลายเป็นการฟื้นฟูทั่วโลกเลย ไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องแสวงหาแล้วไม่ต้องถามว่าเชื้อโรคมาจากไหนใครเป็นคนให้มา แต่เป็นเพราะว่าความวุ่นวายของโลกนี้ที่ห่างไกลไปจากธรรมชาติเราพบว่าการจะเริ่มต้นใหม่ๆนี้อยู่บนรากฐานของ ธรรมชาติที่พระเป็นเจ้าสร้างมาและผู้นำพระศาสนจักรระดับโลกได้มองเห็นถึงการเผยแสดงของพระเจ้า นั้นเห็นว่าเรามนุษย์ฟื้นฟูกันที่ไหนที่ตัวเองกับครอบครัว เราฟื้นฟูธรรมชาติและก็การใช้ธรรมชาติด้วยความเคารพ พอได้คิดถึงว่าพระศาสนจักรได้ให้ ให้ความสำคัญระดับโลกแล้ว พอคิดถึงชนเผ่าปากยอ ถูกวางรากฐานตัวนี้มานานแล้ว นั้น เราเห็นว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยชนเผ่าปากยอไม่ได้ ไม่ได้มองว่าตัวเองนับถือศาสนาไหนกลับมาดูที่ว่าบรรพบุรุษสอนว่าอะไร ไม่ว่าทุกยุคทุกสมัยโดยเฉพาะมีการ หมุนเวียนหรือว่าวุ่นวายของโลกสิ่งหนึ่งที่ปากยอยึดไว้ก็คือว่า ต่อข้าวกับ ไข่ขี้ผึ้ง หรือว่าเทียน ต่อข้าวนั่นหมายถึงว่าอาหารหลักของเรามนุษยชาติเลย ถ้ามีข้าวกินเราอยู่ได้ เราไม่ต้องแปลกใจว่า เราไม่พูดถึงเรื่องเงิน แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ ไข่ขี้ผึ้งก็คือว่าเป็น เครื่องหมายของความเชื่อ ความเชื่อนั้นแล้วแต่ว่าเรามีความเชื่อด้านศาสนาไหนแต่พระกัญญามีความเชื่อในพระเป็นเจ้าสิ่งสูงสุด โดยเฉพาะคนที่นับถือ พระเจ้าที่เป็นคริสตชนแล้วเนี่ยก็ได้เห็นว่าได้พัฒนาความเชื่อพื้นฐานตรงนั้น นั้นความวุ่นวายทั่วโลกเกิดขึ้นเราได้เห็นว่าชนเผ่าปากยอเนี่ยเป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเพราะว่าอะไรมาอยู่ไม่ต้องไปไหน เพราะว่ามีประสบการณ์ตั้งแต่โบราณแล้ว ประสบการณ์เนี่ยถ่ายทอดมาเป็นชีวิตจิตวิญญาณ นั้นจึงอยากจะให้ว่าพระศาสนจักร เราเนี่ย ช่วยให้ เรามนุษย์นั้นได้กลับมามองดูพื้นฐานสำคัญของ มนุษยชาติแล้วเราที่เป็นชนเผ่าได้เห็นว่าจุดสำคัญอันนี้ไม่ว่าวิชาการต่างๆความ เจริญก้าวหน้าทางธุรกิจ ไม่ว่าเทคโนโลยีต่างๆเราดูเหมือนว่าความความรู้ความสามารถของเราไปไกลมากแต่ ไปไกลนั้นเป็นการห่างไกลจากธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเมื่อวันหนึ่งเจอภัยพิบัติระดับโลกแล้วกลับมาที่จุดเริ่มต้น อันนั้นก็เป็นโอกาสที่ทำให้เห็นว่าการจะทำงาน ฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนอย่างที่เราทำเอกภาพคริสตชนหรือว่าศาสนสัมพันธ์มาที่จุดเริ่มต้นของคำสอนตาม ความศรัทธาของแต่ละศาสนาให้เห็นว่า ทุกๆศาสนาเนี่ยสอนให้รักษาธรรมชาติที่พระเป็นเจ้า สร้างไว้แล้วก็ให้เห็นว่าเมื่อมีความเชื่อแล้วต้องทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นน่ะ ผ่านทางความเชื่อกลายเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เพราะอยากจะให้ เราเยาวชนนะเรียนรู้ว่าการเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ไม่จำเป็นต้องหลังความตาย ตั้งแต่เรามีชีวิตแล้ว คนมีผู้ผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็คือคนที่ปฏิบัตินะอยู่บนพื้นฐานธรรมชาติตัวเองแล้วก็มีความเชื่อในพระเป็นเจ้าดังนั้นชีวิตของตัวตัวผู้ศักดิ์สิทธิ์นั้นมีภาวนา และก็ แสดงออกมาถึงการกระทำที่ดี และการกระทำที่ดีนั้นเป็นเจตนาที่ทำให้คนอื่นหรือว่าตัวเองนั้นน่ะไปสู่กิจการที่เกิดผลในด้านความรัก นั้นขอให้ได้เห็นว่าคนที่สวดภาวนาสม่ำเสมอหรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีแล้วก็เข้าหาผู้คนกลายเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว เพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์นั้นพระเจ้าประทานให้ ตัวเองมีธรรมชาติสวยงามอยู่แล้ว แต่ความเชื่อทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นนะผูกพันกับพระเป็นเจ้า จึงอยากจะให้เยาวชนเมื่อเรา สามารถที่จะก้าวหน้าในความศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ เราอยู่ในโลกนี้ ขอให้เราได้มองเห็นว่าเราคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะทำศาสนสัมพันธ์และก็เอกภาพคริสตชนด้วยชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นอยากจะฝาก เยาวชนทุกคนว่า ทุกๆปีพระศาสนจักร จะภาวนาร่วมกัน ในเป็นการรื้อฟื้นสายสัมพันธ์ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงทุกคนให้คิดเหมือนกัน เชื่อเหมือนกัน ปฏิบัติเหมือนกัน แต่เราจะใช้การภาวนาร่วมกัน เป็นการถวายเกียรติแด่พระเป็นเจ้า ในการภาวนาร่วมกันเป็นการส่งกระแสจิตถึงกันและกันผ่านทางพระเจ้า นั้นในความหลากหลายในความแตกต่างของเราคริสตชนพระเจ้าจะทำงาน ขอให้พวกเรา ได้เห็นว่าเยาวชนรุ่นใหม่ สิ่งแรกที่พ่ออยากจะให้เราหนึ่ง กลับไปเรียนรู้ ธรรมชาติของตัวเอง ตัวเองมาจากเผ่าพันธุ์ไหน ภาษาไหน วัฒนธรรมไหน พื้นที่ไหน ทุกที่มีความสวยงามหมด เมื่อเรามองเห็นตัวเองอยู่บนพื้นฐานความสวยงามของสิ่งสร้าง เรา มองดู ประวัติศาสตร์ที่สำคัญคือความเชื่อพื้นฐานของเรากับครอบครัวกับสังคม นั้น เราที่เป็นคาทอลิกให้เรียนรู้ว่าการ แพร่ธรรมของคาทอลิกเป็นอย่างไรบ้าง การแพร่ธรรมของคริสตจักรพี่น้องโปรเตสแตนต์เป็นยังไงบ้าง ให้เห็นว่าประวัติศาสตร์ต่างๆนั้น คนก่อนๆหรือว่ารุ่นก่อนๆอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำการเสวนา แต่รุ่นเรามองดูว่า ไม่ใช่การแบ่งแยกกันแล้ว เป็นการแสดงถึงความเชื่อที่ดี ถ้าการเป็นคริสตชนที่ดีก็คือว่า ดำเนินชีวิตด้วยความความดีแล้วต้องไม่มองหรือว่าไปทำลายผู้อื่น ขอให้การเรียนรู้ประวัติศาสตร์นี้สำคัญ นั้นใน ในล้านนาเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราได้เห็นรากฐานของการ ทำเอกภาพคริสตชน มีกิจกรรมคือ งานเยาวชนร่วมกัน เสวนาหาหาจุดร่วมด้วยกัน มีการจัดฉลองคริสต์มาสด้วยกัน มีการไปร่วมงานสำคัญของ เอ่อ พี่น้องคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์ที่สลับกันไป มีงาน สวดภาวนาเพื่อเอกภาพร่วมกัน โดยโดยเปลี่ยน เปลี่ยนสถานที่เป็นเจ้าภาพกันและกัน โดยการ กระทำของเอ่อ ผู้นำใน อดีตทำให้เราเห็นว่าตัวอย่างต่างเนี่ยเรากลับมาเรียนรู้นะ ไม่ใช่ไปทำลายกิจกรรมต่าง ไปทำให้ได้ได้เข้าถึงจิตอารมณ์ของเอ่อ ของในการจัดกิจกรรมนั้นแล้วเราเรารุ่นใหม่ๆก็ค่อยพัฒนาไป อย่าไป อย่าไปเปลี่ยนหมด คือให้เขาให้เราทำให้ได้เหมือนอย่างคนรุ่นก่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไป นี่พ่อเห็นว่าสำคัญมากประวัติศาสตร์ตัวนี้ แล้วก็เรื่องที่สองที่เยาวชนควรจะ พัฒนาคือว่า ในความเป็นธรรมชาติกับความเชื่อนั้นนะต้องแสดงออกถึงชีวิตคริสตชนที่ มีความศรัทธา เมื่อมีความศรัทธาแล้ว สิ่งที่ตามมาคือ มีมีความเคารพแล้วก็ให้เกียรติกันและกัน เคารพและให้เกียรติกันและกันไม่ใช่เป็นความกลัวนะ แต่เป็นสภาพของจิตใจที่สูงส่ง เราเจอใครแล้วก็ให้เกียรติ เราไม่มองแล้วก็เปรียบเทียบกัน เราไม่เอาประวัติศาสตร์ในความขัดแย้งมาคุยกัน แต่เราจะใช้พลังของคนรุ่นใหม่มาเรียนรู้กันไป ตัวนี้ การให้เกียรติและก็เคารพกันเป็นจุดสำคัญของการทำเอกภาพคริสตชนและเสวนาของศาสนาด้วย นั้นพ่อไม่ให้เราไป กังวลเรื่องว่าต้องไปเรียนรู้แต่ละศาสนาเป็นอย่างไรบ้าง แต่ให้เริ่มต้นจาก การ เห็นความดีของตัวเองของกันและกัน และก็เคารพและให้เกียรติจะได้เห็นถึงว่าการเสวนานี้สวยงามมาก และอีกประการหนึ่งที่ เยาวชนควรสำนึกไว้เสมอว่ายุคของเราเราได้เห็นว่า วิวัฒนาการต่างๆความก้าวหน้าหรือว่าความมั่นใจในความรู้ความสามารถวิชาการต่างๆตอนนี้พังทั่วโลกเพราะ มีการ แพร่ระบาดของโรค ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ ผู้คน หวาดกลัวกันทั่วโลกแต่พื้นฐานสำคัญอยู่ที่ว่าการกลับมาตัวนี้เป็นการฟื้นระดับโลก เราที่เป็นคนรุ่นใหม่ต้องมองดู เหตุการณ์ต่างๆเครื่องหมายของกาลเวลาว่าพระเจ้าเผยอะไรให้เรา ดังนั้นสิ่งที่พวกเรา ควรจะเอาใจใส่เป็นพิเศษคือ ความสวยงามของธรรมชาติการพบธรรมชาติเราได้พบผู้สร้างคือพระเจ้า นั้นที่เราทำการเสวนาทุกอย่างเนี่ยถ้าเราเห็นความสวยงามของกันและกันบนพื้นฐานของธรรมชาติและความหลากหลายเราได้เห็นว่าเราพบพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสร้างเรา เป็นเราเป็นผลงานชิ้นเอกของพระเจ้าที่พวกเราสามารถสัมผัสได้ ดังนั้นถ้าสัมผัสกันและกันที่ในความหลากหลาย แล้วทำให้เห็นว่า เคารพและให้เกียรติกันนะเราได้เห็นว่าเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง มีพระเจ้าอยู่เสมอ ดังนั้นขอให้พระเจ้าทรงให้เรานั้น ได้กลับมามองดู พื้นฐานสำคัญของมนุษยชาติ ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้ที่พ่อแบ่งปันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของชนเผ่าหรือว่างานพระศาสนจักรแต่มันสำคัญ คนที่ สามารถเรียนรู้และเข้าใจถึงจิตอารมณ์ตัวนี้ สามารถแบ่งปันแล้วก็มันมี มันมี ความ ความไม่สำคัญหรือว่าความลึกซึ้งมากกว่าความรู้ใดๆ เพราะว่าเป็นการเผยแสดงของพระเจ้า เป็นการประทับอยู่ของพระเจ้าในตัวเรา เราไม่สามารถมองเห็นพระเจ้าได้ แต่เรา เราแสดงถึงความรักแล้วเราได้พบว่านี่คือพระเจ้าอยู่กับเราเสมอนะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้พ่อรู้สึกว่า ตลอดเวลา สามสี่ ปีมานี้ที่พ่อทำทำงานร่วมกับคณะกรรมการศาสนสัมพันธ์เชียงใหม่ และก็เอกภาพคริสตชนได้มองเห็นถึง ความดีในส่วนรวมนี้ว่า เราอยากจะถ่ายทอดชีวิตที่ดีของ กันและกันนะ ไปไปถึง ทุกๆคนที่ เราได้สัมผัสเป็นพิเศษสำหรับเยาวชน ขอฝาก ชีวิตของเราไว้กับคำภาวนาเสมอ นั้นเราจะได้ภาวนาให้แก่กันและกัน และก็พ่อหวังว่าเยาวชนทุกคนคงจะได้มีโอกาสได้พบปะกันและพูดคุยกัน นั้นขอพระเจ้าอวยพรเราให้เรานั้นเป็นพลังของคนรุ่นใหม่ ที่จะได้มองเห็นเครื่องหมายกาลเวลาของยุคสมัยของเรา มองดูประวัติศาสตร์ด้วยความเคารพด้วยความสำนึกถึงบุญคุณ และก็ เราในวันนี้เราจะก้าวหน้าด้วยกำลังธรรมของพระเจ้า เพราะว่าเหนือความสามารถของมนุษย์แล้ว มนุษย์ไม่สามารถทำได้ แต่พระเจ้าจะนำทาง นั้นขอเยาวชนทุกคนได้ไว้วางใจในกำลังธรรมของพระเจ้า เราที่เป็นผู้นำศาสนาที่ พยายามทำงานให้เห็นว่า เรานั้นสามารถนำเยาวชนและก็แบ่งปันให้กับเยาวชนได้ และขอให้เยาวชนทุกคนนั้นกลายเป็นคนหนึ่งที่ทำงานต่อจากเรา นั้นขอพระเจ้าอวยพรแก่เราทุกคน